สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆ เราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อัศวินถือเหรียญ เด็กถือถ้วย The Fool สี่ถ้วย สี่เหรียญ หกเหรียญ ห้าคทา เก้าดาบ Reconciliation Give your relationship a chance Heart to heart conversation ไพ่หมายเลขสิบสอง ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีความล่าช้านะคะ ของบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอย ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง กับคนในครอบครัวนะคะ คนรอบข้าง รวมถึงคนในที่ทำงานด้วย เจ้าไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพ ที่อาจจะเข้ามากระทันหันนะคะ นอกจากนั้นน่ะเก้าดาบนะคะ ยังบ่งบอกถึงบางคนอาจจะคิดมากในเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไป สภาวะความตึงเครียดนะคะบางคนนะอาจจะอยู่ในสภาวะของคำว่าจิตตก ลักษณะของไพ่ห้าคทานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับคนในที่ทำงาน ห้าคทานะคะ นอกจากนั้นหมายถึงอุปสรรคในเรื่องของการงาน อาจจะมีความล่าช้าของสิ่งที่เรารอคอย ส่วนบางคนอาจจะมีความรู้สึกนะคะว่าเราเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะคะ กับภาระความรับผิดชอบในเรื่องของการงานที่เราทำอยู่บางคนนะงานของเราเองนะคะ มันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนะบางคนนะอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มันเพิ่มมากขึ้นอีก จนทำให้บางคนมีความรู้สึกว่านะคะเหนื่อยท้อ อยากเปลี่ยนงาน อยากออกจากงานนะคะ ใจเย็นๆ ถ้าใครยังไม่ได้มีงานใหม่รองรับเอาไว้นะคะ ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะคะ งานค่อนข้างจะหายาก ลักษณะของไพ่ The Fool นะคะ เก้าดาบ แล้วก็ห้าคทาขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะ บางคนอาจจะออกจากงานกระทันหัน แต่ถ้าใครนะคะ ไปสมัครงานเอาไว้นะคะ แล้วถ้าถามแม่มดน้อยว่านะคะ เราจะมีโอกาสได้รับข่าวดีในสิ่งที่เรารอคอยไหม เจ้าไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย เรามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในสิ่งที่เรารอคอยนะคะ ลักษณะของไพ่หกเหรียญ แล้วก็ไพ่หมายเลขสิบสอง หมายถึง จะมีโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอ แล้วก็โอกาสให้กับเราในเรื่องของการงาน แต่ข้อเสนอนั้นนะคะไม่รู้ว่าจะถูกใจคนที่เกิดในวันศุกร์หรือเปล่านะลักษณะไพ่สี่ถ้วยน่ะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่างานใหม่ที่เราได้เนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์เราอยู่เราเลยนะคะก็ใจเย็นๆนะคะ ลักษณะของไพ่ The Fool ถ้าเป็นงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของงานอิสระทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยความงามค้าขายออนไลน์งานที่ใช้เกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของยวดยานพาหนะการเดินทางนะคะเดี๋ยวทำได้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนน่ะเราอาจจะมีความรู้สึกนะคะค่อนข้างที่จะ เครียดนะคะแล้วก็กดดันคนที่เกิดในวันศุกร์พยายามปล่อยวางให้เยอะๆนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มขึ้นที่ใจเรานี่แหละเมื่อลักษณะไพ่ The Fool ขึ้นมานะเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจแล้วก็จบลงที่ใจถ้าใจเราวุ่นวายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างมันก็จะดูวุ่นวายไปหมดนะคะเราจะต้องใช้ความนิ่งของเราให้มากนะลักษณะของไพ่สี่เหรียญนะคะเราอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินนะคะบางคนนะอาจจะมีความรู้สึกเริ่มไม่แน่ใจในสถานภาพของตัวเองแล้วล่ะ ลักษณะของไพ่สี่เหรียญนะคะจะบ่งบอกถึงสภาวะของการประหยัดมัธยัสถ์นะคะการอดออมถ้าใครคิดจะลงทุนนะคะ หรือว่าเปิดกิจการใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนถ้าสามารถประวิงเวลาไปได้นะคะขอให้ประวิงเวลาไปก่อนให้ผ่านพ้นเดือนมิถุนาไปก่อนนะเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะแต่ถ้าใครนะต้องการความช่วยเหลือในด้านเรื่องเงินทองทองมีลักษณะของไพ่หกเหรียญขึ้นมาจะมีคนนะคะหยิบยื่นโอกาสให้กับเราแล้วก็ความช่วยเหลือให้กับเราถ้าใครนะคะทำสินเชื่อเอาไว้นะคะ ทำเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการกู้เงินเอาไว้ถ้าถามแม่มดน้อยว่ามีโอกาสได้รับข่าวดีไหมมีโอกาสได้รับข่าวดีแต่มันอาจจะมีความล่าช้าของสิ่งที่เรารอคอยอยู่บ้างการเรียนการศึกษามีความสำเร็จที่ดีนะคะแต่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะของความเครียดมากจนเกินไป ลักษณะของไพ่เก้าดาบนะคะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่อาจจะเข้ามากระทันหันนะคะลักษณะของไพ่เก้าดาบบ่งบอกถึงการเจ็บป่วย โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของความเครียดนะคะไมเกรนรวมถึงนะคะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของโรคกระดูก แล้วก็นะคะ สภาวะของโรคซึมเศร้านอกจากนั้นลักษณะของไพ่เก้าดาบถ้าใครมีผู้ใหญ่นะคะที่ค่อนข้างจะสูงอายุในครอบครัวน่ะจะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาของ เรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้ด้วยในเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างแต่ลักษณะของไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยถ้าถามว่านะคะการเดินทางเนี่ยมีอุบัติเหตุไหมนะคะสามารถเดินทางได้ไหมนะคะสามารถเดินทางได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะกับคู่ครองโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดเห็นแล้วก็เรื่องของการเงินเก้าดาบแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยนะคะบุตรกับคู่ครองน่ะดูแล้วเหมือนจะทำให้เรามีความรู้สึกค่อนข้างจะคิดมากเครียดวิตกกังวล ค่อนข้างเยอะนะคะอะไรก็ตามที่ทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์มีความรู้สึกว่ามันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเราไปแล้วนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือในเรื่องของการปล่อยวางถ้าใครที่ผ่านมานะคะมีปัญหากับคนรักมีเรื่องผิดใจกันกับคนในครอบครัวมีลักษณะของไพ่ Give Your Relationship a Chance นะคะขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Heart to Heart Conversation แล้วก็ไพ่หกเหรียญนะคะพยายามใช้หลักของการให้อภัยกันเยอะๆนะคะ Heart to Heart Conversation อะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่านะคะไม่สบายใจมีความรู้สึกว่าสงสัยไม่แน่ใจ Heart to Heart Conversation คือการเปิดใจคุยกัน Give your relationship a chance ก็คือการให้อภัยแล้วก็การให้โอกาสซึ่งกันและกันสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะกับชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรเป็นชาวราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนก็ได้นะคะอาจจะเป็นชาวกุมก็ได้หรืออาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะคบอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะเราจะต้องระมัดระวังนะคะให้มากโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดของเรานี่แหละอย่าพยายามที่จะคิดมากจนเกินไปนะคะบางคนนะวิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีความรู้สึกลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะไม่อยากให้คิดเอาเอง Heart to Heart Conversation นะคะหมายถึงให้เปิดใจคุยกันไถ่ถามคนของเรานี่แหละ ห้าคทาขึ้นมานะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคนรักนะคะดูแล้วจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการบางคนนะคนรักนะค่อนข้างจะเอาแต่ใจเลยนะลักษณะของไพ่หก เหรียญนะคะขึ้นมาพร้อมกับ Heart to Heart Conversation Give your relationship a chance แล้วก็ Reconciliation นะคะถ้าใครที่มีประเด็นกันมานะคะมีปัญหากันมาในช่วงเดือนมิถุนายนจะสามารถนะคะเคลียร์ใจกันได้จะมีโอกาสที่ดีนะคะในการที่คนทั้งสองคนจะหันหน้ากลับมานะคะปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันใหม่แต่ลักษณะของไพ่ Reconciliation Give your relationship a chance ขึ้นมาเนี่ย ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลขสิบสองนะคะสำหรับในบางกรณีนะคะสำหรับบางคนน่ะอาจจะมีการย้อนกลับมานะคะของคนที่จากไปคนรักเก่าของเรานี่แหละอาจจะมีการย้อนกลับมานะคะ บางคนนะอาจจะถึงเวลาที่ต้องเลือกนะระหว่างคนรักปัจจุบันกับคนรักเก่านะว่าเราจะเลือกใครดีนะคะลักษณะของไพ่หมายเลขสิบสองสำหรับบางคนนะอาจจะหมายถึงตัวเลือกแล้วก็ทางเลือกนะคะในความสัมพันธ์ถ้าใครนะคะที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมานานน่ะลักษณะของไพ่เก้าดาบนะคะขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Fool เหมือนกับเราเองนะคะจะตัดสินใจแล้วแหละว่าเราจะหาทางออกยังไงดีนะคะกับสถานะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนซึ่งเราเองนะอาจจะตัดสินใจนะให้โอกาสตัวเราเองมากกว่าแต่เมื่อเราตัดสินใจนะคะให้โอกาสตัวเราเองแล้วแต่ก็เหมือนกับเขานี่แหละเป็นฝ่ายที่กลับมายื้อเรานะคะกลับมาใส่ใจเราแล้วก็ดึงเรากลับไปสู่สถานะความสัมพันธ์เดิมอีกครั้งหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เกิดในวันศุกร์นั่นแหละสำหรับสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนว่าเราจะ give your relationship a chance คือให้โอกาสเขานะคะหรือว่าเราจะให้โอกาสตัวเราเอง สำหรับคนโสดนะคะค่อนข้างจะเสน่ห์แรงเลยนะอาจจะมีใครสักคนนะคะที่เขาเข้ามาน่ะแล้วก็มามอบรักให้กับเรานะคะบางคนอาจจะพบรักนะคะโดยที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดก็ได้ส่วนบางคนนะคะอาจจะพบคนคนนี้ในที่ทำงานก็ได้นะคะอาจจะเพื่อนร่วมงานของเราอาจจะเจอกันนะคะเพราะว่าเราไปทำงานนะคะเจอกันในสายงานหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะเพื่อนของเราแนะนำมาให้รู้จักก็ได้คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกุม อาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะเมื่อมันมีไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนี่ยบางคนนะคะอาจจะพบเจอคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะบางคนอาจจะพบรักต่างวัยส่วนบางคนนะคะอาจจะไปพบเจอกับคนที่เคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักมาแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะเหมือนกับเป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกันเขาเองนะคะก็มีความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่แตกต่างไปจากเราหรอกค่ะบางคนน่ะคนที่เกิดวันศุกร์มีความรู้สึกนะคะไม่แน่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์เริ่มมีความรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัว กลัวนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งใหม่เนี่ยมันจะจบลงเหมือนกับความสัมพันธ์ในครั้งเก่าหรือเปล่านะคะ Give your relationship a chance หมายถึงให้โอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสตัวเราเองนะคะได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์ความรักนะคะก็คือการเรียนรู้ดังนั้นแม่มดน้อยไม่อยากให้คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะเสียโอกาสในความรักในครั้งนี้นะ Heart to Heart Conversation ให้ใช้เวลาในช่วงนี้นะคะศึกษาดูใจไปก่อนนะคะและสองไพ่สี่ถ้วยนะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่พร้อมนะคะยังกลัวยังเข็ดอยู่เลยส่วนบางคนนะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาส่วนบางคนอาจจะไปเจอคนที่เขาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เรานะคะอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจเลยนะคะไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ อาจจะใช้ช่วงเวลาในช่วงนี้นะคะ โฟกัสอยู่กับตัวเองไปก่อนก็ได้ แต่สำหรับบางคนน่ะ reconciliation ขึ้นมา give your relationship a chance อาจจะมีโอกาสในการย้อนกลับมานะคะ ของคนรักที่จากไป ส่วนบางคนนะอาจจะมีตัวเลือกนะ ระหว่างคนรักเก่ากับคนรักใหม่นะคะ ไม่รู้จะเลือกใครดี แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดในวันศุกร์ทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ